นายหน้า TikTok ยอดขายแสนแรกพลิกจากขายไม่ได้มาขายได้เนี่ยมันมีความลับอะไรเหรอ เดี๋ยวเถ้าแก่จะแชร์แบ่งปันให้นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ย <laughs> มาเดินดูสวนตัวเอง น้ำท่วมหมดแล้วครับทุกคนก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเถ้าแก่ตั้งสติแล้วก็มีรายได้จาก TikTok เรียบร้อยแล้ว ก็เอารายได้จาก TikTok เนี่ยมาจุนเจือนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมต่อไป เพื่อนๆดูตรงนี้ครับ นี่คือเคล็ดลับครับจากสิ่งที่เถ้าแก่มีอยู่นั่นก็คือหนังสือเล่มนี้แหละครับ เขาจะบอกขั้นตอนต่างๆ สรุปเอาไว้ให้ครับ ทักษะเทคนิคต่างๆในการสร้างยอดขายนะครับ เป็นนายหน้า TikTok Shop ยังไงเนี่ย ถ้าเพื่อนมีหนังสือเล่มนี้ก็อย่าลืมเอาไว้ดูนะครับ เหมือนเถ้าแก่นี่แหละ แล้วเพื่อนจะได้เคล็ดลับอะไรดีๆอีกมากมายจากหนังสือเล่มนี้ ลองเอาไปปรับปรุงไปทำคลิปไปพัฒนาช่องของตัวเองดูนะครับ อ่านจบแล้วก็คุณจะเห็นโลกทัศน์อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการทำ TikTok และสามารถสร้างยอดเงินได้ง่ายนั่นเลย เช้านี้เถ้าแก่ขออนุญาตดูแลสวนเถ้าแก่ต่อนะครับทุกคน